สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่การสนทนาเจาะลึก วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องความเชื่อมโยงที่น่าสนใจนะคะ ระหว่างสภาพอากาศ สิ่งแวดล้อม แล้วก็การปฏิบัติธรรมในมุมมองพุทธศาสนาค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็หลากหลายเลยนะคะ มีทั้งงานวิจัยเรื่องโลกร้อน หลักธรรมคำสอน แล้วก็มุมมองจากผู้ปฏิบัติจริง ๆ ด้วยค่ะ
ครับ ก็เป็นการผสมผสานที่เอ่อน่าสนใจนะครับ ระหว่างวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญาโบราณ ซึ่งจริง ๆ มันก็ชี้ให้เห็นว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเรื่องจิตใจเนี่ยมันใกล้กันกว่าที่เราคิดนะครับ
คำถามสำคัญเลยนะคะ คือสภาพแวดล้อมเนี่ยมันส่งผลต่อจิตใจแล้วก็การเข้าถึงธรรมะของเราจริง ๆ หรือเปล่าคะ แล้วยิ่งยุคนี้ที่แบบโลกร้อนขึ้นเรื่อย ๆ อย่างนี้นะคะ แนวทางพุทธจะช่วยให้เราปรับตัวรับมือยังไงได้บ้างคะ
นั่นแหละครับ ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ลองมาดูข้อมูลกันนะครับว่าความสัมพันธ์นี้มันซับซ้อนแค่ไหน แล้วก็เอ่อมันจะมีทางออกที่ยั่งยืนรออยู่หรือเปล่า
ค่ะ เริ่มต้นกันที่ความเชื่อมโยงพื้นฐานก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนว่าพุทธศาสนานี่ให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมมาก ๆ เลยนะคะ กับเรื่องการปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ ใช้มาก ๆ เลย ในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีคำว่าสัปปายะอยู่ครับ ซึ่งก็หมายถึงสภาวะที่มันเกื้อกูล หรือสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญภาวนานะครับ พวกธรรมชาติที่สงบสงบร่มรื่น อย่างป่าเขาลำธารอะไรพวกเนี้ยก็ถือเป็นสถานที่สัปปายะชั้นดีเลย ที่ช่วยให้จิตใจเราสงบลง เกิดสมาธิเกิดปัญญาได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่บรรยากาศดีนะ แต่มันมีผลต่อจิตเราโดยตรงเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ
ชัดที่สุดเลยนะครับ ก็คือพุทธประวัติเลยครับ สังเกตไหมครับว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยล้วนผูกพันกับธรรมชาติป่าไม้ทั้งนั้นเลย ตั้งแต่ประสูติในสวนลุมพินีวัน ตรัสรู้ใต้ต้นโพริมฝั่งแม่น้ำแสดงปฐมเทศนาก็ในป่าอิสิปตนะ ปรินิพพานก็ในป่าสาละ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าธรรมชาติที่เหมาะสมเนี่ยมันสำคัญจริง ๆ ต่อการบ่มเพาะทางจิตวิญญาณนะครับ
นึกภาพตามแล้วรู้สึกสงบขึ้นมาเลยค่ะ หรืออย่างที่เราเห็นพระสงฆ์สายวัดป่าใช่ไหมคะ ท่านก็เลือกจะอยู่ในป่าที่เรียกว่าอรัญญวาสี ก็เพื่อแสวงหาความวิเวก ซึ่งอันนี้ก็คือสัปปายะอย่างหนึ่งด้วย
ถูกต้องครับ ใช่เลย มีคำพรรณนาจากพระเถระในอดีตหลายท่านเลยนะ ที่บรรยายถึงความสุข ความสงบ เวลาได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เสียงนกเสียงน้ำไหล ความเขียวขจีภูเขาอะไรพวกเนี้ย องค์ประกอบเหล่านี้มันช่วยน้อมนำจิตให้ห่างจากความวุ่นวาย แล้วก็ช่วยให้พิจารณาธรรมได้ลึกซึ้งขึ้นด้วยครับ อย่างมีบันทึกไว้ว่าภูเขาสูงตระหง่าน มีน้ำใสไหลเย็น สัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ ที่เช่นนี้ย่อมทำใจให้รื่นรม เนี่ยครับ คือการยอมรับเลยว่า สิ่งแวดล้อมภายนอก มันส่งผลต่อสภาวะภายในจริง
แล้วถ้ามองมุมกลับกันล่ะคะ แบบสภาพแวดล้อมที่ไม่สัปปายะ อย่างอากาศร้อนจัดๆในเมือง หรือมลพิษเยอะๆ มันบั่นทอนการปฏิบัติธรรมของเรายังไงบ้างคะ
ๆ โอ้โห ส่งผลกระทบโดยตรงชัดเจนเลยครับ ความร้อนเนี่ยทำให้ร่างกายมันกระสับกระส่าย หงุดหงิดง่าย จิตใจก็พลอยไม่สงบไปด้วย ฟุ้งซ่านง่ายมาก ลองนึกภาพเรานั่งสมาธิในห้องที่ร้อนอบอ้าว หรือริมถนนที่เสียงดังควันพิษเยอะๆดูสิครับ
อืม ค่ะ
มันยากมากเลยนะ ที่จะรวบรวมสมาธิ
มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่สบายกายแล้วนะคะ แต่มันกระทบถึงความสงบทางใจเลย
แน่นอนครับ มลพิษต่างๆ ไม่ว่าจะทางอากาศ เสียงหรือน้ำเสียเนี่ย ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพกายเราโดยตรง ซึ่งร่างกายมันเป็นฐานสำคัญของการปฏิบัตินะครับ พอกายป่วย จิตมันก็มักจะป่วยตาม หรืออย่างน้อยก็ขาดกำลังที่จะบำเพ็ญเพียร สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรค หรือที่เรียกว่าปลิโพธต่อการภาวนาทั้งนั้นเลยครับ
แล้วพุทธศาสนานี่มองลึกลงไปถึงต้นตอของปัญหาสิ่งแวดล้อมพวกนี้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่
มองลึกถึงต้นตอในใจมนุษย์เลยครับ ไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอกนะ แก่นแท้ของปัญหาจริง ๆ เนี่ย ท่านชี้ว่ามาจากกิเลสในใจเรานี้เอง โดยเฉพาะ สาม ตัวหลักๆ เลย คือ โลภะ ความโลภ ความอยากได้ไม่สิ้นสุด โทสะ ความโกรธ ความขัดเคืองไม่พอใจ แล้วก็โมหะ คือความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริงนะครับ
เอะกิเลสในใจเราเนี่ยมันไปเกี่ยวกับการทำลายป่า หรือว่าปล่อยน้ำเสียได้ยังไงคะ ฟังดูเหมือนจะคนละเรื่องกันเลย
มันเชื่อมกันโดยตรงเลยครับ คืออย่างนี้นะครับ ความโลภเนี่ยมันผลักดันให้เราบริโภคเกินจำเป็นใช่ไหมครับ อยากได้อยากมีมากกว่าคนอื่น ก็ต้องผลิตสินค้าเยอะๆ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติแบบสิ้นเปลือง โดยไม่ค่อยคำนึงถึงผลกระทบเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ส่วนความโกรธหรือความขัดเคืองใจเนี่ย บางทีมันก็นำไปสู่การทำลายได้ เช่น เผาป่าเพราะขัดแย้งกัน หรือปล่อยของเสียเพราะความมักง่าย ไม่ใส่ใจ ส่วนความหลงหรือโมหะเนี่ย คือความไม่เข้าใจกฎธรรมชาติ ไม่เห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน คิดว่ามนุษย์ยิ่งใหญ่ ควบคุมธรรมชาติได้ตามใจชอบ อันนี้นำไปสู่การพัฒนาแบบทำลายล้างเลย การตัดไม้ การสร้างมลพิษต่างๆ เนี่ย ก็ล้วนมีรากมาจากความคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะความหลงนี่แหละครับ
แสดงว่าการกระทำที่เราทำต่อสิ่งแวดล้อม มันสะท้อนกิเลสในใจเราออกมาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วหลักธรรมที่อธิบายผลกระทบตรงนี้ได้ดีมากๆ ก็คือหลักกรรมหรือคามา คือการกระทำที่เกิดจากเจตนา ซึ่งมีกิเลสเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ย มันย่อมส่งผลกลับมาเสมอ การทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่จะส่งผลร้ายย้อนกลับมาหาทั้งผู้กระทำเอง และก็ส่งผลกระทบต่อสังคม ต่อโลกโดยรวมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ แล้วก็มีอีกหลักที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือหลักอิทัปปัจจยตา หรือปฏิจจสมุปบาท ที่อธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน เป็นเหตุเป็นผลต่อเนื่องกันไปหมดเหมือนลูกโซ่เลย เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด การกระทำของเราต่อสิ่งแวดล้อม แม้จะดูเล็กน้อยนะ แต่มันส่งผลกระทบเป็นทอดๆทอดๆไป สุดท้ายมันก็วนกลับมาสู่มนุษย์เราเอง ไม่มีอะไรที่มันแยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับ การทำลายธรรมชาติก็เหมือนกับเรากำลังทำลายรากฐานชีวิตของตัวเองนั่นแหละครับ
ขยายใหญ่เป็นวิกฤตระดับโลกไปแล้วที่เราเรียกกันว่า ภาวะโลกร้อนหรือ climate change ซึ่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็ยืนยันชัดเจนมาก ๆ เลย
ใช่ครับ พวกรายงานจาก ไอ พี ซี ซี หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยนะ เขายืนยันตรงกันว่าอุณหภูมิโลกมันสูงขึ้นจริง แล้วก็คาดว่าจะสูงขึ้นไปอีกในอนาคต ซึ่งผลกระทบของมันเนี่ยเอ่อรุนแรงแล้วก็กว้างขวางกว่าที่เราเคยเจอมามากๆเลยครับ
แล้วผลกระทบที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะที่แบบเห็นชัดๆ แล้วก็น่ากังวลมากๆเลยค่ะ
โห มีหลายด้านมากครับ ด้านระบบนิเวศที่เราต้องพึ่งพาอาศัยเนี่ย ก็อย่างเช่น น้ำแข็งขั้วโลก ธารน้ำแข็งละลายเร็วขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เสี่ยงท่วมพื้นที่ชายฝั่งได้เลย แล้วก็มีปะการังฟอกขาว อันนี้กระทบระบบนิเวศทางทะเลเต็มๆ สัตว์หลายชนิดก็ปรับตัวไม่ทัน เสี่ยงสูญพันธุ์หรือต้องอพยพหาที่อยู่ใหม่กันวุ่นวายเลยครับ
หูแค่นี้ก็น่าห่วงมากๆแล้วนะคะแล้วเรื่องภัยพิบัติล่ะคะ ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงนี้
ถูกต้องครับ เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า สภาพอากาศสุดขั้วหรือ extreme weather บ่อยขึ้น และก็รุนแรงขึ้นด้วย ทั้งภัยแล้งที่ยาวนานกว่าเดิม ขาดแคลนน้ำ เกิดไฟป่ารุนแรง หรือในทางตรงข้ามก็เจอพายุที่หนักขึ้น น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก สร้างความเสียหายเยอะมาก ทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สิน ฤดูกาลก็แปรปรวนไปหมด จนทำการเกษตรลำบาก อันนี้กระทบความมั่นคงทางอาหารโดยตรงเลยนะครับ
อืม แล้วผลกระทบต่อสุขภาพคนเราล่ะคะ นอกจากความเครียดที่มาจากภัยพิบัติแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีผลโดยตรงเลยครับ อากาศร้อนจัดๆเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคลมแดดหรือ heat stroke พวกโรคเกี่ยวกับหัวใจ ทางเดินหายใจก็แย่ลงได้จากมลพิษ และก็ความร้อนที่เพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันยังเอื้อต่อการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อบางชนิด หรืออาจทำให้เกิดโรคอุบัติใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยขึ้นมาได้ด้วยครับ
ฟังดูแล้วผลกระทบมันรอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งกายภาพ สังคม เศรษฐกิจ สุขภาพ แล้วกลับมาที่จุดที่เราสนใจกันค่ะ ผลกระทบเหล่านี้มันส่งผลต่อผู้ปฏิบัติธรรมโดยตรงยังไงบ้างคะ
ส่งผลชัดเจนหลายทางเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยอย่างที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ มันจะยิ่งรุนแรงขึ้น ร้อนจัด หนาวจัด หรือเจอภัยธรรมชาติบ่อยๆ เนี่ย มันทำให้การหาสถานที่สงบ หรือแม้แต่การรักษาสภาวะจิตให้สงบตอนปฏิบัติ มันทำได้ยากขึ้นมากๆ ร่างกายมันไม่สบาย จิตใจมันก็ว้าวุ่นง่ายถูกไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะ
ประการต่อมาก็คือ ภัยพิบัติเนี่ยมันอาจจะทำลายสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เคยเป็นสัปปายะไปเลยก็ได้ เช่นพวกวัดป่า หรือสถานธรรมที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ หรืออย่างน้อยๆ ก็ทำให้การเดินทางไปมาลำบาก ไม่ปลอดภัย การเข้าถึงสถานที่ที่มันเอื้อต่อการปฏิบัติก็เลยยากขึ้นไปอีก
แล้วความเครียดจากปัญหาอื่น ๆ ที่ตามมาล่ะคะ อย่างปัญหาปากท้องหรือสุขภาพ
ใช่ครับ อันนั้นก็สำคัญ ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนของชีวิต ปัญหาสุขภาพต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวเนื่องมาจากวิกฤตสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละครับ มันกลายเป็นนิวรณ์คือเครื่องกั้นความสงบทางใจทำให้จิตใจเราไม่ปลอดโปร่งพอที่จะภาวนาให้ก้าวหน้าได้
อืม ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างคือ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ป่าไม้ลดลง แหล่งน้ำเสื่อมโทรม มันทำให้เราหาสถานที่ที่เป็นสัปปายะจริง ๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศที่มันเคยเกื้อกูลต่อการเจริญสติสมาธิเนี่ย มันกำลังหายไปจากโลกทีละน้อยๆ ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าธรรมชาติซึ่งเป็นปัจจัยสัปปายะที่สำคัญมากๆ เนี่ย ถูกทำลายไปจนแทบไม่เหลือแล้ว เราจะยังปฏิบัติธรรมกันได้อยู่ไหมคะ
อืม เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับ คือ แม้ว่าธรรมชาติที่สงบร่มรื่นจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนที่สำคัญมากๆนะครับ แต่หัวใจแท้จริงของการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย มันคือการทำงานกับจิตใจของเราเอง หลักธรรมคำสอนต่างๆ อย่างศีล สมาธิ ปัญญา และวิธีการปฏิบัติเนี่ยมันยังคงอยู่เป็นสากลนะครับ แม้ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเลวร้ายไม่เป็นสัปปายะอย่างที่สุดเลยก็ตาม แต่การฝึกสติ การเจริญปัญญา เพื่อเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน อนิจจังทุกขังอนัตตา การพยายามลดละกิเลสในใจ ก็ยังเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ครับ แต่มันจะยากลำบากขึ้นมากๆเลย เหมือนเราต้องว่ายทวนกระแสน้ำที่มันเชี่ยวกราดขึ้นไปอีก ต้องใช้ความอดทนหรือขันติ ความเพียรหรือวิริยะ แล้วก็กำลังใจมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ แต่แก่นของการปฏิบัติมันคือภายใน ซึ่งยังคงเข้าถึงได้เสมอ ไม่ว่าภายนอกจะเป็นยังไงก็ตามครับ
ในเมื่อปัญหามันใหญ่แล้วก็กระทบเราได้ถึงแก่นขนาดนี้นะคะ พุทธศาสนามีหลักการอะไรที่เป็นระบบมาช่วยนำทางในการรับมือวิกฤตโลกร้อนบ้างไหมคะ เหมือนกับว่าอริยสัจสี่นี่จะเป็นคำตอบสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลักอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลย สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับปัญหาระดับโลกอย่างโลกร้อนได้อย่างเป็นขั้นตอน แล้วก็ครอบคลุมมากๆ เพราะมันเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบเลยครับ ตั้งแต่การยอมรับปัญหา หาสาเหตุกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ลงมือปฏิบัติ
น่าสนใจมากค่ะ ลองอธิบายการประยุกต์ทีละข้อหน่อยได้ไหมคะ เริ่มจากทุกข์ก่อนเลยค่ะ
ครับ ทุกข์ดุขะ ในบริบทนี้ก็คือ การกำหนดรู้ปัญหาหรือการยอมรับความจริงของสถานการณ์โลกร้อน และผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา ไม่หลอกตัวเอง ไม่เพิกเฉย ต้องตระหนักรู้ถึงความทุกข์ความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ทั้งต่อตัวเอง ต่อคนอื่น ต่อสังคม แล้วก็ต่อระบบนิเวศทั้งหมดที่เราคุยกันไปแล้ว นี่คือขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆเลย คือการเผชิญหน้ากับความจริงของปัญหาก่อนครับ
พอรู้ทุกข์แล้วก็ต้องหาสาเหตุคือสมุทัยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สมุทัยะคือการสืบค้นหาเหตุแห่งทุกข์นั้น ซึ่งทางวิทยาศาสตร์อาจจะชี้ไปที่ก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมครับ แต่พุทธศาสนามองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง ว่าอะไรคือต้นตอที่ทำให้มนุษย์เราปล่อยก๊าซเหล่านั้นออกมามากมายขนาดนี้คำตอบก็คือตัณหาครับ หรือความอยากความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ ที่มันถูกขับเคลื่อนโดยกิเลสพื้นฐาน คือ โลภะโทสะโมหะนั่นเอง ตัณหานี่แหละที่ผลักดันระบบเศรษฐกิจแบบบริโภคนิยม การผลิตที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบ การทำลายทรัพยากรเพื่อสนองความอยากที่ไม่รู้จักพอ อริยสัจข้อนี้บอกเราว่า ถ้าจะแก้ปัญหาให้ถึงรากจริง ๆ นะ ต้องจัดการที่กิเลสตัณหาในใจคนนี่แหละครับ คือต้นตอเลย
อ๋อ เข้าใจเหตุ แล้วเป้าหมายก็คือ นิโรธ หรือความดับทุกข์
ถูกต้องครับ นิโรธก็คือการมองเห็นเป้าหมายหรือสภาวะที่เราต้องการให้เกิดขึ้น เมื่อปัญหานั้นหมดไป ในทางรูปธรรมก็คือโลกที่กลับมามีสมดุลทางธรรมชาติ ระบบนิเวศฟื้นตัว อากาศสะอาด ผู้คนอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน แต่ในทางจิตใจซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือสภาวะที่จิตใจของผู้คนเป็นอิสระจากอิทธิพลของตัณหาและกิเลส มีปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าวิชชา แล้วก็มีความหลุดพ้นหรือวิมุตติจากความทุกข์ทั้งปวง เป้าหมายคือความสงบสุขที่แท้จริงทั้งภายนอกและก็ภายในเลยครับ
และหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำหรือมรรคหนทางปฏิบัตินั่นเองนะคะ
ใช่ครับมรรคมัคกา คือหนทางปฏิบัติเพื่อจะไปสู่เป้าหมายหรือนิโรธที่เราตั้งไว้ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปดหรือทางสายกลางนั่นเองครับ มันเป็นการบูรณาการการปฏิบัติทั้งทางความคิด หรือปัญญา การกระทำหรือศีล และการฝึกฝนจิตใจหรือสมาธิให้มันสอดคล้องกันไปหมด เราสามารถนำหลักมรรคแปดเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างเป็นรูปธรรมมากๆเลยครับ
อย่างข้อแรกสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนี่ก็ไม่ใช่แค่ความเห็นทั่วไป แต่ต้องเห็นให้ถูกในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องเห็นให้ถูกต้องเลยว่า มนุษย์เราเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะ ไม่ใช่เจ้านายที่จะไปควบคุมหรือเอาชนะธรรมชาติได้ ต้องเห็นความเชื่อมโยงตามหลักกรรม และหลักปฏิจจสมุปบาท ว่าการกระทำของเรามันส่งผลกระทบเสมอ และต้องมีความสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม ต่อคนรุ่นหลังด้วย นี่คือฐานคิดที่ถูกต้องครับ
แล้วสัมมาสังกัปปะความดำริชอบล่ะคะ คือการคิด
คือการคิดในทางที่ถูกต้องครับ คิดที่จะไม่เบียดเบียนธรรมชาติ ไม่เบียดเบียนเพื่อนร่วมโลก คิดที่จะเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัวบ้างเพื่อส่วนรวม คิดที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยเมตตากรุณา ไม่ใช่คิดแต่จะกอบโกยหรือทำลายอย่างเดียวนะครับ
ส่วนสัมมากัมมันตะการกระทำชอบ อันนี้คือลงมือทำจริง ๆ แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือการกระทำทางกายที่ถูกต้องเลย เช่น ลดการบริโภคสิ่งที่ไม่จำเป็นลง เลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ประหยัดพลังงาน หันมาใช้พลังงานสะอาด ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ แหล่งน้ำ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ก่อมลพิษ รวมถึงการสนับสนุน และก็ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือข้อตกลงระหว่างประเทศ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
แม้แต่สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ก็เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวอย่างยิ่งเลยครับ คือการเลือกประกอบอาชีพที่ไม่สร้างผลกระทบทางลบต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ทำธุรกิจที่ส่งเสริมการทำลายทรัพยากร หรือสร้างมลพิษ หันไปสนับสนุนกิจการที่เขามีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมแทนครับ
แล้วสัมมาวาจา การพูดจาชอบล่ะคะ จะช่วยเรื่องนี้ยังไง
ก็คือการใช้คำพูดในการสื่อสารเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้อง สร้างสรรค์ พูดความจริง ไม่บิดเบือนข้อมูล ช่วยกันรณรงค์ สร้างความตระหนักรู้ ชักชวนให้คนอื่นเห็นความสำคัญ แล้วก็มาร่วมมือกันแก้ปัญหา ไม่พูดจาที่ก่อให้เกิดความแตกแยก หรือปัดความรับผิดชอบกันไปมานะครับ
ฟังดูแล้วแต่ละข้อต้องใช้สัมมาวายามะ ความพยายามชอบอย่างมากเลยนะคะ กว่าจะทำได้
แน่นอนครับ ต้องมีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องเลย ไม่ย่อท้อ เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องใช้เวลา ต้องพยายามทั้งในการปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็การขับเคลื่อนในระดับสังคมด้วยครับ
และก็ต้องมีสัมมาสติ ความระลึกชอบควบคู่ไปด้วยตลอดเวลาเลย
สำคัญมากครับ คือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ตระหนักว่าการกิน การอยู่ การเดินทางของเรา มันส่งผลกระทบอะไรบ้าง มีสติในการบริโภค ไม่ทำตามความอยากโดยขาดการไตร่ตรอง ไม่ประมาทครับ
สุดท้ายค่ะ สัมมาสมาธิ
คือการมีจิตใจที่ตั้งมั่น แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือสิ่งยั่วยุต่างๆ มีสมาธิในการพิจารณาปัญหา แล้วก็แนวทางแก้ไขอย่างรอบคอบ มีความมั่นคงทางจิตใจที่จะเผชิญความจริง แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะต้องฝืนความเคยชินเดิมๆของเราก็ตามครับ
โอ้พอมองผ่านเลนส์ของอริยสัจสี่กับมรรคแปดแบบนี้นะคะ มันให้มุมมองที่ครอบคลุมแล้วก็ลึกซึ้งมากจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลย แต่ลงไปถึงรากของความคิดแล้วก็การกระทำของเราเลย แล้วพระสงฆ์โดยตรงล่ะคะ ท่านมีบทบาทในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง นอกจากการเป็นผู้สอนธรรมะแล้วนะคะ
พระสงฆ์มีบทบาทสำคัญในทางปฏิบัติด้วยนะครับ โดยเฉพาะพระสายวัดป่าที่ท่านอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ ท่านเป็นกำลังสำคัญเลยนะ ในการดูแลรักษาป่าไม้แหล่งน้ำบริเวณวัด ซึ่งมันก็สอดคล้องกับพระวินัยอยู่แล้ว ที่ห้ามภิกษุทำลายต้นไม้ใบหญ้า หรือทำให้น้ำสกปรก มันเป็นการปฏิบัติเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมโดยตรงอยู่แล้วในตัวครับ
อ๋อ เคยได้ยินเรื่องบวชป่าด้วยค่ะ ที่เอาผ้าเหลืองไปผูกต้นไม้ อันนี้ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นการใช้สัญลักษณ์ทางศาสนาที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดี เอามาสร้างความรู้สึกเคารพ และก็หวงแหนในผืนป่า ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าตัดไม้ทำลายป่าในบริเวณนั้น เป็นการผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับหลักพุทธศาสนาเพื่อการอนุรักษ์ที่ได้ผลดีมากๆเลยครับ พระสงฆ์ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยก็เลยสามารถเป็นแกนนำในการสร้างความตระหนักรู้ และก็ขับเคลื่อนการอนุรักษ์ในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยครับ
แล้วสำหรับชาวพุทธทั่วไปอย่างเราๆล่ะคะ การเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม วิกฤตโลกร้อน ความสำคัญของสัปปายะต่างๆ ที่คุยกันมานี่จำเป็นแค่ไหนคะ หรือว่าแค่ตั้งใจปฏิบัติธรรมส่วนตัวของเราไปก็พอแล้ว
อ่า จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลยนะ เพราะหลักกรรมกับหลักปฏิจจสมุปบาทที่เราคุยกันเนี่ย สอนเราชัดเจนว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน การกระทำของเรามันส่งผลกระทบเสมอ การใช้ชีวิตโดยไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ก็คือการสร้างเหตุแห่งทุกข์ให้ตัวเองและคนอื่นในระยะยาวนะครับ การทำลายสัปปายะก็คือการทำลายปัจจัยเกื้อหนุนการปฏิบัติของเราเอง ดังนั้นการเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามแนวทางมรรคแปดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางโลกนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมเพื่อลดทุกข์โดยตรงเลยครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเราพยายามดำเนินชีวิตตามแนวทางพุทธแล้ว พยายามลดละกิเลสทำความดีแล้วเนี่ย เรายังจำเป็นต้องกลัวอนาคตที่โลกอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง มีภัยพิบัติรุนแรงขึ้น อะไรแบบนี้ไหมคะ
อืม พุทธศาสนาสอนให้เราเผชิญความจริงด้วยปัญญานะครับ ไม่ใช่ความกลัว การเข้าใจกฎแห่งกรรมเนี่ยทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเหตุปัจจัยของมันอยู่ การเปลี่ยนแปลงของโลก ภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เป็นผลมาจากการกระทำร่วมกันของมนุษย์เรานี่แหละ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ แต่ควรจะยอมรับความจริง แล้วก็กลับมามุ่งมั่นทำเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุด แนวทางก็คือการตั้งมั่นในศีล ในการทำความดีละเว้นความชั่ว พัฒนาสติและปัญญาให้เท่าทันอารมณ์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เข้าใจหลักอนัตตาว่าไม่มีอะไรที่มันยึดมั่นถือมั่นได้จริง ๆ แม้แต่ร่างกายเราหรือโลกใบนี้ก็ตาม เมื่อเรามีปัญญาเป็นเครื่องนำทางแล้วเนี่ย ความเข้มแข็งทางใจมันก็จะเกิดขึ้นเองครับ เราจะสามารถปรับตัวและก็รับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โดยไม่จมอยู่กับความกลัวหรือความสิ้นหวัง ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ผลจะเป็นยังไง ก็เรียนรู้และยอมรับมันไปตามความเป็นจริง ด้วยใจที่มั่นคงครับ
ฟังทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาโลกร้อนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภายนอกตัวเราเลย แต่มันสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกิเลสในใจเรา แล้วก็วิถีชีวิตของเราทุกคนจริง ๆ ค่ะ
และหลักธรรมในพุทธศาสนา โดยเฉพาะอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปดเนี่ย ก็ได้มอบกรอบความคิดแล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ทรงพลังมากๆนะครับ ไม่เพียงแต่ช่วยวิเคราะห์ปัญหาไปถึงรากของมันเลยนะ แต่ยังนำเสนอทางออกที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาทั้งภายนอก แล้วก็พัฒนาจิตใจภายในของเราไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดการเบียดเบียนต่างๆ จึงไม่ใช่แค่การช่วยโลกนะคะ แต่เป็นการฝึกฝนขัดเกลา แล้วก็ยกระดับจิตใจของเราเอง ให้เข้าใกล้ความสงบสุขความหลุดพ้นมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเราแต่ละคนจะเริ่มนำหลักการเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการลดความโลภ การเพิ่มความเมตตา การมีสติในการบริโภค หรือการร่วมมือกัน มาลงมือทำอะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้าง เพื่อเป็นส่วนเล็กๆ ในการเยียวยาโลกใบนี้ แล้วก็สร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน ตามแนวทางแห่งปัญญาและกรุณาธรรมนะครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ